สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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  สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งและอนุบาลสองที่น่ารักทุกๆคนนะคะ และสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านด้วยค่ะ สัปดาห์นี้เด็กๆกลับมาพบกับคุณครูวาอีกแล้วนะคะ เอ๊ะ เด็กๆคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าสัปดาห์นี้เราจะเรียนกันในหน่วยอะไรเอ่ย เด็กๆรู้ไหมคะ เด็กๆลองสังเกตสิ คุณครูวาใส่เสื้อสีอะไรคะ อ่า คุณครูวาใส่เสื้อสีฟ้านั่นเอง และสีฟ้านี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของวันแม่ อ่า ใช่เลย สัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในหน่วยวันแม่นั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับวันแม่แล้ว วันนี้ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนเนี่ย คุณครูวามีเพลงเกี่ยวกับวันแม่มาเปิดให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปรับชมและรับฟังพร้อมกันเลยค่ะ
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่ เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไปจนไกล แต่เล็กจนโต แม่ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เติบโต เล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไรไม่ใช่ใดนะเพราะค่าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควร วนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ๋ย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้ฟังเพลงกันไปแล้วใช่ไหมคะ เพลงนี้นะคะมีชื่อเพลงว่าค่าน้ำนมนั่นเองค่ะ เอ๊ะในเนื้อเพลงเขากล่าวถึงใครนะ เด็กๆจำได้ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ในเนื้อเพลงได้กล่าวถึงคุณแม่ของเราใช่ไหมคะ ที่อุ้มท้องเรามาทั้งหมดกี่เดือนคะ กี่เดือนเอ่ย อ่าเก้าเดือนค่ะ เก่งมากๆเลย เมื่อคุณแม่อุ้มท้องเรามาเก้าเดือนแล้วใช่ไหมคะ พอคุณแม่คลอดเราออกมาเนี่ย คุณแม่ก็ได้กลั่นน้ำนมออกจากอกออกมาให้เราดื่มกินอีกใช่ไหมคะ แสดงว่าคุณแม่ของเราเนี่ยเก่งมากๆเลยใช่ไหมคะ อ่า คุณแม่ได้อุ้มท้องเราเก้าเดือน ได้กลั่นน้ำนมออกมาจากอกให้เราดื่ม ฉะนั้นเด็กๆต้องทำไมคะ ต้องรักและกตัญญูต่อคุณแม่ของเรานะคะ รวมถึงบุคคลที่อยู่ในครอบครัวของเด็กๆอีกด้วยนะคะ อ่ะและในวันนี้นะคะ คุณครูวาจะมีเรื่องมาสอนเด็กๆอยู่กี่เรื่องเอ่ย เด็กๆลองนับสิ หนึ่ง สอง สาม อ่า สามเรื่องนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าสามเรื่องนี้จะมีเรื่องอะไรบ้าง เรื่องที่หนึ่งเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ และเรื่องที่สองเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ เรื่องที่สามเรื่องสุดท้าย เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
วันแม่แห่งชาติ ตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกๆปี ความสำคัญของวันแม่ทำให้เรานั้นได้ระลึกถึงบุญคุณและพระคุณของแม่ที่คอยอุ้มท้องและให้กำเนิดเรามา แม่คือผู้ที่เลี้ยงดูเรา รวมถึงแม่ของแผ่นดิน ซึ่งเป็นบุคคลที่มีความสำคัญมากที่สุดในชีวิตเรา เพราะว่าแม่คือบุคคลผู้ให้ชีวิต ผู้คอยคุ้มครองและคอยมอบความอบอุ่นและความรักให้แก่เรา ดอกไม้ประจำวันแม่ คือดอกมะลินะคะเด็กๆ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ ดอกมะลิจะมีลักษณะสีขาว มีใบ และกลิ่นของดอกมะลิจะหอมมากๆเลยนะคะเด็กๆ ซึ่งคนไทยเรานั้นนะคะ นิยมใช้ดอกมะลิในการไหว้แม่นั่นเองค่ะ การปฏิบัติตนที่ดีต่อคุณแม่ สามารถทำได้หลายอย่างเลยนะคะเด็กๆ แต่ในวันนี้นะคะ คุณครูวาขอยกตัวอย่างมาให้เด็กๆดูนะคะ อย่างเช่นในภาพนี้นะคะ แสดงให้เห็นถึงการเป็นเด็กดี บอกรักคุณแม่ และมีความอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ และในตัวอย่างต่อมานะคะ เด็กๆ เด็กๆเห็นในภาพไหมคะ ภาพแรกนะคะก็คือการที่เด็กๆช่วยคุณแม่เก็บของเล่นนะคะ และภาพต่อมาก็คือการที่เด็กๆรู้จักช่วยเหลือตนเอง ยกตัวอย่างเช่น การที่เด็กๆสามารถเข้าห้องน้ำเองได้ แปรงฟันเองได้ หวีผมเองได้ หรือการที่เด็กๆสามารถแต่งตัวเองได้ค่ะ ถือว่าเป็นการปฏิบัติตนที่ดีต่อคุณแม่เช่นกันนะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับหน่วยวันแม่ที่เด็กๆได้เรียนกันในวันนี้ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตนที่ดีต่อคุณแม่ ความสำคัญของวันแม่และดอกไม้ประจำวันแม่กันไปแล้วใช่ไหมคะ ในสัปดาห์ถัดไปคุณครูวา มีหน่วยการสอนอะไรจะมาสอนเด็กๆอีก เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูวาขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ